สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผมตอนนี้เราก็ อยู่ที่งานกฐินนะฮะ ของน้อง บัวบานแล้วก็ของจังหวัดด้วยนะครับเราก็เลยแห่วันนี้เลย โนกับชื่นใจนี่มุทะลุมากครับไปมุดซ้ายมุดขวาครับโอ้โห ตัวตึงมุดอย่างเดียว ฮะมุดอย่างเดียวครับมุดอย่างเดียว ส่วนนี้ก็ เออช้างแฝดครับช้างแฝด แล้วก็น้องไอด้าวะ แม่ไอด้าอยู่วะโอ้ ของแท้ของแท้ แล้วก็ นู่นนะครับผมโลกกฐินเรามาแล้วโอ้น้องดาวอยู่นี่น้องดาว
เก่งนะหมูจักเบิดแบตเนาะ
นู่นนะครับ โลกกฐินเรามาแล้วนะนี่โอ้เสียดายสองเจ้มาไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวให้พี่พี่เอจอดรอพี่บัวมาดีกว่า จอดก่อนจอดถาบัวข้างหลังอ่ะ จอดข้างๆก่อนถาบัวข้างหลัง แอบแอบแอบคว้าไว้ เดี๋ยวรอพี่บัวมาครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย เดี๋ยวรอพี่บัวแป๊บหนึ่งครับ โทษนะครับ พี่เอพี่เอ ชิดเลยชิดไว้บัวอยู่ทางหลังสุดเลย บัวมายังวะ บัวอยู่ไหนวะ บัวกำลังมาครับ บัวบานกำลังมากับ หลายๆเจ้นะครับ เดี๋ยวให้บัว เจ้าของช้างเข้ามาเจ้าของกฐินเขา เดินควบคู่กับกฐินเขาก่อนนะครับ อันนี้ก็รถแห่เหมือนกันนะครับรถแห่รถกฐิน
แม่นะคะ ก็ บ้านอยู่เงินไม่น่ากระถิน ว่าจะแต่งตัวไปสวยไปนั่งรถกฐิน นั่งก็ไม่ได้
เบรกก่อนเบรกก่อน เบรกก่อนมันอยู่พูดพุ่น เออถามมาเข้าหนึ่ง อันนั้นอันนั้นนพมาสร้าง พยายามไปก่อนโหลดถ้าเจ้าภาพก็เจ้าภาพพูดอยู่พุ่นเจ้าภาพพุ่น เจ้าภาพกำลังมา
ได้นั่งได้บ่
ใส่น้ำเลยครับใส่เลยครับถ่าก่อนถ่าก่อนครับ เจ้าภาพกำลังมาครับเจ้าภาพกับกฐินเนี่ย จะให้เจ้าภาพเดินหน้าเลยนะ เจ้าภาพกำลังมาเจ้าภาพอยู่พูดเจ้าภาพ เจ้าภาพมาแล้วเจ้าภาพมาแล้ว หัวหัวยางน้ำหนา ลำพูนไพ่บูนยางข้างหลัง ทางน้ำเด้
โอ้ยอันนี้ผู้บ่าวผู้ใด อันนี้ผู้บ่าวผู้ใดนี่ผู้บ่าวผู้ใดนี่ รถเกิดมาเกิดเลย
อันนี้ยางทางหลัง ไปเลย มาแล้วครับเจ้าภาพกฐินมาแล้ว
เอาใส่มา แบตเจ้าหมดทุกโม่
ตัวตัวมัน ขึ้นรถน้ำมันไข่พวกอะไรแล้วคานมัน อ้าวมันอยู่ดีดีป่ะ
ไม่ต้องให้หรอก นี่เลย
มันอยู่ดีดีป่ะ
มึงตามมึง
เราคาดในเรือ
เออมึงหลอกกู มึงตัวกู
แบบมันสิเบิร์ด
ไป
ไหลไม่ได้เล่นมา
ไปไปไหนเลย เดี๋ยวอ่านโซ่หลังกับเจ้ากัน
ย่างย่างไปเดี๋ยวบ่
ตัวเข้าเดียว
โอ้
มึงไปบุญมากเข้าเดียวไป
เอานี่ขึ้นแหน่บังเนี่ยโอ้
เออได้บิดบิดเอง
บอสิไทยบัวเนี่ยแหม
ไอ้บิดเอง
โอ้เรากระถินเลย จังไรดีวะ ย่างปิดท้าย เออรถกฐินมาแล้วจ้า รถกฐินมาแล้วจ้านี่ครับ นี่ติดรถเขาไปส่งไงเขาไปส่งไป นี่ไปคนหูจักเขาหน่อยไหมนี่รถกฐินคุณแม่ย่าวดีไปส่งไป เห็นไหม เข้าเดียวไป ติดท้ายบัวไป
เบรกวะ
มาเลยมาเลย สองเจมาแล้วครับสองเจปิดท้ายนะครับกฐินพี่บัว สองเจปิดท้ายนะครับ วู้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 สวยงามมากครับผมสวยงามมาก สองเจปิดท้ายสวยงามมากครับ แดดก็ร้อนร้อนนะครับ ดี ปิดท้ายก็ดีแล้วเธอน่ะชอบหาเรื่อง ฮอนปะ ฮอนสุดยอด แสบตาแห้งเอามาดิ เป๊กเองอะ คิดผิดแล้วไม่เอาแว่นตามา นี่นะครับ นี่นะครับพี่บัว เดินนำหน้ามา สวยๆเลยว่ะบัว บัวขาบัวร้อนไหมลูกเดี๋ยวพี่ลินเอาน้ำมาให้ลูก เขาอ้อมไปไหนวะอ้อมเข้าฝั่งนู้นบ่ พี่ลินพี่ลินน้ำผมอยู่ไหนพี่ลิน พี่บัวก็นำกองกฐินมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไลฟ์สดแป๊บนึงนะฮะฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ